เตรียมออกหมายจับในความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูงวันพรุ่งนี้ หลังให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศในลักษณะหมิ่นสถาบันเบื้องสูง และมีบุคคลนำคลิปลงไปเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตด้วยครับ ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งคุมเข้มในเรื่องนี้ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งดำเนินคดีกับนายพุทธิพงศ์กชธรรมกุลหรือว่าโกตี๋ที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอคำสัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศและมีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ทางอินเทอร์เน็ตเมื่อวันที่ 8 เมษายน ซึ่งเป็นลักษณะหมิ่นสถาบันเบื้องสูง นางสาวสิริมาสุนาวินคณะทำงานของศอ.รส.ยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วและพบว่าเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อันมีการล่วงละเมิดต่อสถาบัน ขณะนี้กองปราบปรามอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน คาดว่าจะขอศาลอนุมัติหมายจับโกตี๋ได้ภายในวันที่ 11 เมษายนนี้ พร้อมจะสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดในลักษณะนี้มาดำเนินคดีทุกราย และขอเตือนประชาชนอย่าเผยแพร่หรือว่าส่งต่อคลิปวิดีโอดังกล่าว เพราะนอกจากจะเป็นการร่วมกระทำความผิดแล้ว ยังเป็นการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย ขณะที่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สกัดกั้นตามแนวชายแดน เพื่อเฝ้าระวังให้โกตี๋หลบหนีออกนอกประเทศ มีรายงานนะครับว่าขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบที่มาของกลุ่มบุคคลที่โพสต์คลิปดังกล่าว ซึ่งนอกจากจะดำเนินคดีกับโกตี๋แล้ว จะดำเนินคดีกับบุคคลที่นำคลิปไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตด้วย พร้อมกับจะประสานกับสำนักข่าวต่างประเทศมาให้ปากคำถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น